วันนี้ครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องขอบคุณทางระยองที่มาใส่เราเต็มที่เหมือนกันครับ แล้วก็เกมวันนี้ก็คือ ผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณครับ เด็กๆทุกคนน้องๆทุกคนที่มีหัวใจขนาดนี้ แล้วเราด้วยสถานการณ์แบบนี้เราเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอย่างหนึ่งครับ ครึ่งแรกมันจะเป็นแท็กติกของผมเองที่ผมไม่ดีผมยอมรับเลยอาจจะไม่ดีเพราะผมเองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าทุกคนรู้เบื้องหลังหรืออะไรว่าเราซ้อมกันมามากน้อยแค่ไหนเราจะรู้ว่ามันยากสำหรับผมเหมือนกันครับผม
พูดถึงวันนี้เป็นถือว่าเป็นการต่อสู้กันของความเป็นมืออาชีพของทั้งสองทีมเลยใช่ไหมครับวันนี้เราทั้งทั้งเราและเขาเลยมาเต็มที่เลย
ก็ใช่ครับเพราะว่าเราทำให้เขาเห็นแล้วว่าเราทำแบบมืออาชีพเรามาแบบมืออาชีพถึงแม้สถานการณ์ของทีมเราจะไม่ดีก็ที่ที่เรารู้ที่เป็นข่าวอะไรก็ตามแต่ว่าน้องๆทุกคนพยายามทำได้เต็มที่เล่นออกมาได้เต็มที่อย่างครึ่งหลังเราก็ทำให้เห็นแล้วว่าเออเรายังไม่หยุดวิ่งจนกว่าจะอย่างนี้ผมก็พยายามหาทุกวิถีทางถามว่าคนเราเวลาเป็นโค้ชครับมันก็ไม่อยากที่จะแพ้เยอะขนาดนี้ผมก็ถามว่าความรู้สึกผมผมพูดตรงๆตรงนี้เลยครับผมก็มีความมีความมีการท้อครับเกิดขึ้นเราโดนครึ่งแรกตั้ง ห้าศูนย์ แต่ผมก็พยายามหาทุกวิถีทางเฮ้ยแรงเราไม่มีจะทำยังไงเฮ้ยเราตรงนี้ไม่ไหวทำยังไงผู้เล่นตรงนี้เราบาดเจ็บจะทำยังไงมันก็พยายามหาทางออกให้ดีที่สุดครับผม
พูดถึงสัปดาห์สุดท้ายนะครับกับการเจอพัทยายูไนเต็ด
ก็เมื่อกี้ผมบอกน้องๆทุกคนไปครับผมผมไม่สนสิ่งที่ผ่านมาผมถือว่าอาทิตย์หน้าผมถือว่าเป็นวันอังคารกลับมาเริ่มซ้อมผมถือว่าเป็นวันแรกของผมในการเริ่มทำงานสมุทรปราการอีกครั้งครับแล้วผมถือว่าผมทำงานด้วยสมุทรปราการวันอังคารคือวันที่หนึ่งจนถึงวันแข่งก็คือวีคหนึ่งพอดีผมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และผมจะทำเต็มที่เพื่อสมุทรปราการเหมือนเริ่มศูนย์ใหม่อีกครั้งโดยที่ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นๆเลยนะครับ
นัดสุดท้ายอยากบอกอะไรแฟนบอลบ้างครับเนี่ย
ก็ผมอยากจะขอบคุณเมื่อกี้ผมเดินไปยกมือขอบคุณแต่ไม่รู้ว่าอาจจะมีใครได้ยินหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่ผมพูดคำว่าขอบคุณแล้วก็ขอโทษแฟนบอลวันนี้ที่เขาตามมาไกลแล้วเราก็ไม่ได้แต้มกลับบ้านนะครับผมแต่ว่าก็ทุกครั้งที่ผมพูดนะครับแฟนบอลคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวงการฟุตบอลไทยถ้าเรามีแฟนบอลมาสนับสนุนเต็มทุกแมตช์เหมือนโคราชละนัดเมื่อวานที่ได้แชมป์และได้ถ้วยแล้วคนเต็มสนามแบบนั้นเราก็อาจจะมีเงินเม็ดเงินมากกว่านี้นักฟุตบอลมีกำลังใจเล่นและทุ่มเทเต็มที่เพื่อศักยภาพที่ดีและประเทศไทยของเราจะได้พัฒนาไปอีกครับฝากไว้ด้วยครับ